ครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูฟาร์ม หลังจากโทรศัพท์ทำวิดีโอไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้อัพมาเป็นเวลาน่าจะ 3 เดือนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะครับ เอเลี่ยนนะครับ ยิบย่อยๆนะครับผม หน้าบ้านเนาะ นะครับ ขยายข้างบ้านเลยนะครับ นี่เพิ่งคัดขึ้นนะครับผม เอเลี่ยนเนาะ ลูกๆชุดหลาน ถ้าใครทันก็คือชุดฟ้าใสนะครับ ก็คือเป็นลูกชุดหลานเขาแล้วนะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำนะครับ พามาดูฟาร์มก่อนครับ อัปเดตเป็นยังไงนะครับ ปัจจุบัน ผ้าสแลนขึงธรรมดานะครับ บ่อปลานะครับ เป็นเอเลี่ยนทั้งนั้นนะครับ เอเลี่ยน แบล็กสตาร์ ไม่กี่คอกนะครับ เน้นเอเลี่ยนแก้มแดงใต้นะครับ ใต้คอปเปอร์เนาะครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมอัพคลิปให้ดูนะครับว่าการเลี้ยงปลากัดหน้าหนาว เลี้ยงกันยังไงนะครับ ใช้วิธีไหนนะครับ ก็อย่างที่ในเพจ MJ Betta Farm นะครับ ผมก็เคยทำมาอยู่นะ ก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ มันก็เป็นเอเลี่ยนทั้งนั้นนะครับ มีกาแล็กซี่ไม่กี่บ่อนะครับ บ่อไม่ค่อยได้เน้นนะครับ กาแล็กซี่เริ่มลอกกันละครับ เริ่มรกๆนะครับ ย้ายปลาเข้าบ้านแล้วนะครับผม หน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวปลาต้องอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวไว้ผมมาสรุปคลิปให้ฟังนะ ว่างๆเนาะ จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าเลี้ยงปลากัดหน้าหนาวเลี้ยงยังไง เดี๋ยววันนี้ดูฟาร์มไปก่อนเนาะครับผม แค่นี้อัปเดตแค่นี้แหละครับ